สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำใบขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ ภาพที่เราเห็นรอบตัวผมนี้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างใบขับขี่ของแต่ละรัฐนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะอธิบายข้อมูลบนบัตรเพิ่มเติมให้เราได้รับรู้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีใบขับขี่หนึ่งใบแต่สามารถขับยานพาหนะได้สองประเภทก็คือทั้งรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์ก็จะได้อธิบายเพิ่มเติม จากที่ผมเคยทำคลิปของการทำใบขับขี่รถยนต์มาแล้วนะครับ ใครอยากรู้รายละเอียดเดี๋ยวมีลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคำอธิบายคลิปนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะสับสนในเรื่องของได้ใบขับขี่ประเภท พี หนึ่ง พี สอง หรือ P แดง P เขียวมันเป็นยังไง มันจะมีเรื่องของอายุมาคาบเกี่ยว ผมอธิบายไว้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ในคลิปนั้นนะครับ การรายงานใบขับขี่ของประเทศออสเตรเลียก็จะมีสองแบบนะครับ แต่ละรัฐก็จะเลือกไปใช้ไม่เหมือนกัน มาดูตัวอย่างกันครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างใบขับขี่ของเมืองหลวงประเทศออสเตรเลียนะครับ อยู่ที่แคนเบอร์รา บัตรตัวนี้จะรายงานอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเขียนตัว C ตัว R เห็นไหมครับ ผู้หญิงคนนี้ได้ใบขับขี่ทั้งรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ ส่วนรายละเอียดวันหมดอายุก็ต้องไปดูที่หลังบัตร นี่คือการรายงานอีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ทำเป็นสองบรรทัดไปเลย รายละเอียดการหมดอายุก็อยู่ที่หน้าบัตรเลย ก็เป็นตัว C และตัว R เป็นสองบรรทัดอย่างนี้นะครับ ได้กี่ยานพาหนะก็จะเรียงลำดับไปเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ใบขับขี่ประเทศออสเตรเลียก็จะรายงานอยู่ด้วยกันสองแบบให้สังเกตตรงจุดนี้นะครับ ใบขับขี่ที่ประเทศออสเตรเลียบางประเภทก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มนะครับ อย่างรถยนต์ก็จะเป็นสองกลุ่มใช่ไหมครับ ก็คือเกียร์กระปุกก็คือเกียร์แมนนวลหรือเกียร์อัตโนมัตินะครับ ก็มีสองกลุ่ม ใครสอบใบขับขี่ด้วยเกียร์กระปุกนะครับ หรือเกียร์แมนนวลก็จะสามารถขับได้ทั้งสองระบบก็คือทั้งเกียร์กระปุกแล้วก็เกียร์อัตโนมัติ ส่วนใครไปสอบเกียร์อัตโนมัติก็ขับได้แค่ระบบเดียวคือระบบอัตโนมัติ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ อย่างผู้หญิงคนนี้ก็ได้เป็น ซี เอ ซี เอ ก็คือต้องขับรถเกียร์ automatic เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น C เฉยๆก็คือขับได้ทั้งสองระบบประมาณนี้นะครับ ในส่วนของรถจักรยานยนต์นะครับ บางรัฐก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มอย่างของ Queensland นะครับ อย่างที่ Queensland เขาจะแบ่งรถออกเป็นสองระดับสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่ขับต่ำกว่าหกร้อยหกสิบ ซีซี ก็จะเป็น อาร์ อี ส่วนคนที่ได้ R เหมือนผมเนี่ยก็สามารถขับรถได้ไม่จำกัด ซี ซี นะครับ มาดูชนิดของใบขับขี่นะครับ ใบขับขี่แต่ละประเภทนะครับ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถบรรทุกนะครับ ก็จะมีด้วยกัน สาม ชนิดเหมือนกันหมด ก็คือมี L มี พี หนึ่ง พี สอง แล้วก็ Full License หรือเป็น O ผมได้อธิบายค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ในคลิปของการทำใบขับขี่รถยนต์นะครับ จะไม่อธิบายซ้ำ แต่จะอธิบายว่าทำไมคนได้ใบขับขี่ สองประเภทก็คืออย่างรถยนต์และก็รถยนต์ทำไมบางรัฐถือใบเดียวทำไมบางรัฐถือสองใบ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมเคยบอกไว้นะครับ การรายงาน ข้อมูลการได้ยานพาหนะสองชนิดขึ้นไปเนี่ยมีสองแบบในประเทศออสเตรเลียนะครับแล้วแต่ละรัฐจะเลือกใช้อย่างของผมอยู่ Queensland เนี่ยนะครับก็จะเป็นสองบรรทัดก็จะมีรายละเอียดทั้งวันหมดอายุก็อยู่บนหน้าบัตรเลยแล้วก็ชนิดของใบขับขี่ประเภทนั้นๆ สมมุตินะครับว่าผม ไม่มีใบขับขี่มอเตอร์ไซค์มาจากเมืองไทยเลยตอนนี้ผมได้ใบขับขี่รถยนต์ซึ่งเป็น full license แล้วผมอยากทำใบขับขี่รถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมก็จะได้ตัว L มาก่อนใช่ไหมครับ พอเราได้ L มาเนี่ยเขาก็จะปริ้นตัวตัวใหม่มาให้ตัวเก่าตัวเก่าเก็บไว้ตัวใหม่ก็จะได้มาก็จะมีคำว่า O กับ L อยู่ในบัตรบัตรเดียวบางรัฐจะแยกเป็นสองบัตรนะครับเดี๋ยวไปดูของรัฐ New South Wales ใครที่อยู่ซิดนีย์ก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างใบขับขี่ของรัฐ New South Wales ใครสอบข้อเขียนไม่ว่าจะเป็นรัฐไหนก็แล้วแต่สอบผ่านใบขับขี่เราจะได้เป็น L หรือ Learner ก่อนนะครับหลังจากนั้นถ้าเราพร้อมที่จะไปสอบภาคปฏิบัติจากบัตร Learner หรือบัตร L เนี่ยมันก็จะกลายเป็นบัตร P ทันทีอย่างรัฐ New South Wales เขาก็จะให้บัตรใหม่มาดูหัวของบัตรเห็นไหมครับก่อนหน้านี้เป็นอะไรครับเป็น Learner พอได้บัตรใหม่มาสอบใบภาคปฏิบัติผ่านก็จะได้เป็นตัว P มาเห็นไหมครับก็จะคนละบัตรไปเลยนะครับจะเป็นคนละสีไปเลยหลังจากผ่านขบวนการ พี หนึ่ง พี สอง ไปแล้วอันนี้ผมพูดไปแล้วในเรื่องของการทำใบขับขี่รถยนต์นะครับเขาก็จะให้บัตรใหม่มาอีกคนละสีเลยเห็นไหมครับเป็น Driver License เป็น Full License เป็นบัตรแบบนี้เลยดังนั้นนะครับรัฐ New South Wales ก็เลยถือใบขับขี่สองบัตรก็คือใครได้ Full License รถยนต์มาอยากทำใบขับขี่รถจักรยานยนต์มันจะได้ Learner มาก่อนนะครับสมมติว่าคนที่ไม่มีใบขับขี่มาจากเมืองไทยมาก็ได้เป็นบัตร Full License ของรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์แล้วก็พัฒนาของจักรยานยนต์มาเป็น Full License ถึงจะได้เป็นถือบัตรใบเดียวกันนั่นเองนะครับในการทำใบขับขี่ที่ประเทศออสเตรเลียในโลกสังคมออนไลน์ก็มีการถกเถียงกันว่าจะทำใบขับขี่รถยนต์ก่อนหรือจะทำใบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ก่อนอันไหนก่อนก็ได้นะครับถ้าเราพร้อมแต่คนที่ประเทศออสเตรเลียจะทำใบขับขี่รถยนต์ก่อนเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกกว่าเพราะว่าเราไปเรียนกับคนในครอบครัวเราไม่เสียตังค์ใช่ไหมครับเพราะเรียนที่เป็นจาก L มาเป็น P เนี่ยมันไม่เสียตังค์แต่ถ้าเป็นรถจักรยานยนต์เราต้องไปเรียนที่โรงเรียนเท่านั้นค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงและ อีกเหตุผลหนึ่งราคารถจักรยานยนต์ที่เป็นคันใหญ่หน่อยกับรถยนต์นะครับราคามัน พอๆกันสมมุติว่ามีงบอยู่ สองพัน เหรียญ จะซื้อรถยนต์หรือจะซื้อรถ จักรยานยนต์อย่างผมเนี่ยรถที่ผมขี่ตอนนี้ก็คือรถ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยราคาผมซื้อมามือสอง สองพัน บางคน เอ้า สองพัน มันก็ซื้อรถเก๋งได้หนึ่งคัน มันแล้วแต่ความชอบอย่างเงี้ยนะครับ คนส่วนใหญ่ก็ต้องซื้อรถเก๋งใช่ไหมครับ ราคามีงบ สองพัน ก็ต้องซื้อรถเก๋ง เสร็จแล้วพอมีรถแล้วก็ต้องไปสอบใบขับขี่รถยนต์ ขั้นตอนของใบขับขี่รถยนต์มัน ค่อนข้างที่จะไม่วุ่นวายเหมือนกับการทำใบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ เรามาดูขั้นตอนการทำใบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์กันครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือการไปสอบข้อเขียนถึงแม้เราจะได้ใบขับขี่ยานพาหนะอื่นมาก่อน ถ้าเราอยากได้ใบขับขี่ยานพาหนะใหม่ เราต้องไปสอบข้อเขียนของยานพาหนะทุกครั้งนะครับ การสอบข้อเขียนมีสองแบบก็คือแบบออนไลน์ แล้วก็การไปสอบที่ขนส่งเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่การสอบออนไลน์บางรัฐนะครับ อย่าง Queensland เนี่ยคุณต้องมีใบขับขี่อื่นมาก่อน หรือคนไม่มีใบขับขี่เขาจะไปทำบัตร สิบแปด plus กันนะครับ ก็ใช้ ตัว หมายเลขนั้นไปลงทะเบียนเพื่อที่จะสอบออนไลน์ แต่สอบออนไลน์ก็จะโชคดีหน่อยนะครับ เราอาจจะให้เพื่อนมาช่วยก็ได้นะครับ การสอบใบขับขี่รถจักรยานยนต์สามารถผิดได้นะครับ แต่ใบขับขี่รถยนต์ต้องไม่ผิดเลยนะครับ ผิดได้แค่สามครั้งนะครับ สามข้อ ถึงจะผ่านนะครับ ในการทำใบขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ Queensland ของรัฐอื่นต้องไปดูเงื่อนไขของแต่ละรัฐด้วยนะครับ การไปสอบ ข้อเขียนที่ ขนส่งนะครับ แล้วก็ถืออะไรนะครับ พาสปอร์ตกับ หลักฐานเกี่ยวกับธนาคารก็คือใบ เอ ที เอ็ม ถ้าได้ใบ ใบ เอ ที เอ็ม ที่ ของรัฐที่ตัวเองอยู่ก็ถือไปควบคู่กันไปนะครับ การไปสอบข้อเขียนอย่าลืมวันไปสอบข้อเขียนแต่งตัวให้เนียบไปเลย เพราะว่า ก่อนที่จะไปสอบข้อเขียนเขาจะถ่ายรูปเราก่อน เขาจะเอารูปนั้นนะครับมาแปะที่ ใบขับขี่ของเรานะครับ ก็ใครชอบสวยๆนะครับ หล่อๆก็แต่งตัวให้เต็มที่ในวันไปสอบข้อเขียนที่ ขนส่งนะครับ ในการสอบข้อเขียนนะครับ ผมก็เลือกสอบออนไลน์จะได้มีประสบการณ์เพราะสอบที่ขนส่งตอนไปสอบรถยนต์นะครับ ผมก็เคยไปแล้วก็ลองสอบข้อเขียนบ้าง ในการสอบออนไลน์ข้อสุดท้ายนะครับ พอเรากด submit มันจะให้เราจ่ายตังค์ จ่ายตังค์เสร็จมันจะรายงานผลว่าผ่านไม่ผ่านก็จะบอกเราไปเลยที่ตรงนั้น จากนั้นนะครับ ถ้าใครผ่านเหมือนผมเนี่ยก็จะได้อีเมลมาหน้าตาเป็นแบบนี้ ถ้าเราไปสอบ ที่ขนส่งก็จะได้มาลักษณะเหมือนกันนะครับ อันนี้ได้ผ่านอีเมลเพราะเราทำออนไลน์ ของผมก็จะได้เป็น class R E แล้วก็ type L ไม่ต้องกังวล ของรัฐอื่นไม่มี R E ก็เป็น R แล้วก็เป็น L นะครับ เราก็จะเปลี่ยนจาก L มาเป็น O เหมือนกับรถยนต์เลย แต่ ของรถยนต์เราเรียนรู้เองได้ใช่ไหมครับ แต่ของรถจักรยานยนต์มันมีหลายขั้นตอนก็คือเราต้องไปเรียนกับโรงเรียนก่อน ถึงจะได้ใบ cert มาไปดูขั้นตอนที่สองกันเลยครับ ในการหาโรงเรียนนะครับ เราพิมพ์คำว่า training motorcycle course ตามด้วยชื่อรัฐ หรือพิมพ์ชื่อรัฐก่อนแล้วก็ training motorcycle course นะครับ ก็อย่างใดอย่างหนึ่ง หลักสูตรก็จะมี สาม หลักสูตรนะครับ เรามีใบขับขี่มาจากเมืองไทยระวังนะครับ อย่าให้มันหมดอายุ เราก็ไปหลักสูตรสุดท้ายเลยนะครับ ของรัฐ Queensland จะแตกต่างจากรัฐอื่นนะครับ เขาจะใช้คำว่า Q Right นะครับ Q Right แล้วก็มี สาม หลักสูตรเหมือนกัน เราก็มีใบขับขี่มาจากเมืองไทย ไม่หมดอายุด้วยนะครับ เกิน สอง ปีแล้ว เราก็ไปหลักสูตรสุดท้ายไป book ที่หลักสูตรสุดท้ายเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมขอเล่าประสบการณ์นิดนึงก่อนนะครับ ผมเลือกคอร์สสุดท้าย เพราะว่า เวลาเราไปหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็คลุมเครือบางคนให้ข้อมูลอย่างหนึ่งอีกคนนึงให้ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ของผมก่อน ผม book คอร์สสุดท้ายเลยนะครับ พอไปถึงที่เรียนผมก็ยื่นใบขับขี่รถยนต์นะครับ ไปแล้วก็ใบขับขี่รถจักรยานยนต์ที่เมืองไทยไป มันงงผมนะครับว่าเอ้ามันมีตลอดชีพด้วยเหรอนะครับ เป็นสีแดงของของคนรุ่นเก่าจะเป็นสีอะไรครับ เป็นสีม่วงใช่ไหมครับ เป็นสีม่วงทุก ห้า ปีของผมเป็นแบบตลอดชีพนะครับ ผมได้แบบตลอดชีพทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์มานะครับ เป็นคนรุ่นเก่า ก็อธิบายครับว่าคนรุ่นใหม่ยุคใหม่เนี่ยไม่มีแล้วนะครับตลอดชีพ แล้วก็ก็บอกผมว่าให้ไปเอาใบแปลมา ผมก็ บอกว่า เอ้า ก็นี่ไงภาษาอังกฤษ อยู่ข้างล่างนี่ไง above เนี่ยคือ my own language ผมก็บอกว่าภาษาไทยดูข้อมูลนี่ this is a English ก็คือเนี่ย ก็ชื่อนี่เห็นไหม ก็เป็นภาษาอังกฤษไหมเนี่ยคำว่า name เนี่ย name เนี่ยภาษาอังกฤษไหม <laughs> มันอธิบายตรงนี้เอาโอเค ยอมรับได้ ต่อมานะครับ ให้ผมเรียนแล้ว ทีนี้มีคนหนึ่งเขาไปปรึกษา บอสเขาก็คือหัวหน้าเป็น บอสเขานั่นแหละครับ ก็เลยว่าเออเขาเคยมีปัญหากับคนไทยที่มาทำไปกับมาเรียนกับเขาเนี่ย แล้วก็พอเอาใบผ่านไปที่ขนส่งนี่แล้ว แล้วก็เกิดปัญหาว่า มัน มันทำไม่ได้มันไม่ match กัน ผมก็เลยว่าผม ไม่มั่นใจ ผมก็ไม่เชื่อเขาเหมือนกันแหละ ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนผมไปหาหลักฐานก่อน ผมก็เลยกลับมาบ้าน มาค้นข้อมูล อ่านอ่านอ่านไปก็เจอหน้านี้นะครับ ของคู่มือการทำใบขับขี่ที่ Queensland นะครับ ก็จะบอกว่า พวกต่างชาติเนี่ย ถ้าเนี่ยนี่คือเป็นตัวอย่างที่ผมขีดเส้นแดงนะครับเส้นแดงก็คือว่าถ้าเราถือมีใบขับขี่รถยนต์ที่บ้านเราแล้ว เราก็สามารถถือใบขับขี่ที่เป็น Class C ได้ ผมก็เลยถามว่าถ้าคุณยึดตรงถ้ายึดหน้านี้ ผมได้ใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่หรือจักรยานยนต์ที่บ้านผมเนี่ย แล้วผมจะได้ของของของ Queensland จะเป็น R E กับ R ใช่ไหมครับ ของรัฐอื่นแค่ R อย่างเดียว ผมเลยถามว่าผมได้ R E หรือ R ตอบไม่ได้ ผมก็เลยได้เรียนคอร์ส R เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันคอร์ส R เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีใบขับขี่จากเมืองไทยมาก่อนต้องเริ่มต้นจาก L เลยนะครับ แต่เราต้องเสียเวลาไปเรียนรู้ สอง วันอยู่กับเขาที่ที่ของ Queensland นะครับ ผมผมเป็นหลักสูตร R สูตรสุดท้ายเลย ก็เรียนแค่ครึ่งวันนะครับ เรียนแค่ สามสิบ นาทีปรับตัวบนสนาม จากนั้นก็ออกไปข้างนอกนี่คือคอร์สสุดท้าย แล้วก็ต้องขับรถมีคลัตช์เป็นนะครับ ของ Queensland เขาออกแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มก็คือกลุ่ม อาร์ อี กับกลุ่ม R อาร์ อี คือถ้าใครมีรถสกูตเตอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่าง พี ซี เอ็กซ์ อย่างเงี้ย ก็เอามาเรียนรู้ได้ไม่ต้องเช่ารถก็ได้ แต่ถ้าเป็น R ต้องมีรถที่มี ซี ซี หกร้อยห้าสิบ ซี ซี ขึ้นไปถึงจะเอารถของตัวเองมาใช้ในการเรียนการสอบได้ จะแตกต่างจากรัฐอื่นนะครับ ก็คือใครจะมาหลักสูตร R ต้องขับรถมีคลัตช์เป็น ส่วนใครจะเรียนหลักสูตร อาร์ อี ไม่จำเป็นต้องปล่อยคลัตช์เอาสกูตเตอร์มาเรียนได้นะครับสำหรับผมนะครับผมก็ book ไปเรียนที่หลักสูตรสุดท้ายเลยนะครับ ก็จะเรียนแตกต่างจากคนที่ไม่มีใบขับขี่มาจากเมืองไทยเลย ก็คืออยู่กับเขา สามสิบ นาทีแรกที่อยู่ในลองสนามอยู่ จากนั้นอีก สาม ชั่วโมงออกไปข้างนอกครับ ไปข้างนอกไปเรียนรู้ข้างนอกกัน ใน สามสิบ นาทีแรกเขาก็จะแนะนำให้เราคุ้นเคยกับการเวลาก่อนที่ออกตัวรถ ก่อนออกตัวรถคุณต้อง มองซ้ายมองขวาก่อนทุกครั้งก่อนออกตัวรถ การตีไฟเลี้ยว แล้วก็การสลาล่อม การโค้งอย่างเงี้ย ให้เราชินตรงนี้ประมาณคุ้นเคยกับ เหมือนกับการ warm up นะครับ สามสิบ นาที ถ้า ผมไปสอบคนเดียว ก็จะเร็วหน่อย ก็ถ้าเราทักษะดีในการขับ ก็ประมาณไม่ถึง สามสิบ นาทีครับ ก็จะเขาก็จะพาเราออกไปเลย สำหรับบางคนนะครับ ผม มีโอกาสได้ถ่ายคลิปตอนที่ผมไปครั้งแรก เขาไม่ให้ผมไปไป ไปสอบ ไปเรียนไปสอบนะครับ ผมก็ขอนั่งอยู่ตรงนี้ได้ไหมก็ได้ถ่ายแค่นั้นนะครับ แต่วันไป เรียนจริงๆ ไม่มีโอกาสได้ถ่ายเลย แล้วก็ได้กล้อง action camera มาตอนที่ไปเรียนเขาก็ไม่ให้ถ่ายนะครับ ทางโรงเรียนที่ผมไปเรียนเขาไม่ให้ถ่าย ก็เสียดายอยู่ก็เดี๋ยวก็จะมาเล่าเป็นประสบการณ์ให้ฟังกันแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่มีการถกเถียงกันเรียบร้อยว่าผมเรียนได้หรือไม่ได้ สรุปแล้วผมเรียนได้ แล้วก็มาเรียนมาเรียนคนเดียวนะครับ เขาก็ดูทักษะในการขับของผม ผมก็ใช้ประมาณเกือบสิบนาทีนะครับ ก็วนอยู่ในสนาม ส่วนคนอื่นที่ผมดูอยู่ก็เกือบ สามสิบ นาที เพราะว่ามันหลายคนอันนี้ตัวคนเดียว แล้วก็เรามีทักษะในการขับรถ มอเตอร์ไซค์ที่มีคลัตช์มาก่อนก็โชคดีไปนะครับ จากนั้นพอออกไปข้างนอกนะครับ เขาก็จะให้เรา ปฏิบัติตามเขาขับตามไปเลย ทิ้งระยะห่างตามกฎก็คือ สาม วินาที สาม วินาทีของแต่ละคนต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ เขาทิ้งระยะห่างเดี๋ยวเขาจะแนะนำเราเองถ้าเราไม่ไม่ผ่านช่วงที่เขาขับรถ ตามไปเขาจะขับ ซ้ายนะครับ ส่วนเราต้องขับขวาของเลนนะครับ การขับรถที่ประเทศออสเตรเลียก็ขับเหมือนกับบ้านเราก็ขับเลนซ้ายนะครับ แต่นี่แต่ละเลนเนี่ย เวลาเราเข้าเลนเนี่ยเราต้องชิดขวาของเลนไม่ใช่ชิดซ้ายของเลนนะครับที่ที่นี่เขาจะบอกเราเลยแต่ทางครูเขาก็จะขับเลนซ้ายชิดซ้ายเพราะว่าเขาต้อง ดูเรามองกระจกมามามาเช็คเราเราจะไปขับตามเขานะครับเขาจะขับเลนเลนไหนก็แล้วแต่ของเขาให้เราชิดเลนขวาไว้ชิดชิดทางด้านขวาของเลนไว้นะครับเพราะว่าเขาก็จะเราเหตุผลให้ฟังว่ามันวิสัยทัศน์ในการขับคนที่มาจากมุมต่างๆจะเห็นเราได้ดีกว่าซึ่งบ้านเราต้องขับชิดซ้ายไว้ไม่ชิดซ้ายไอ้รถยนต์เนี่ยมันจะบีบแตรไล่บ้านเราแต่ที่นี่เขาต้องให้ขับชิดขวาของเลนนะครับที่เราอยู่ในในในเลนนั้นอยู่ในเลนนั้นนะครับนอกจากมันจะมีจราจรที่วุ่นวายแล้วก็ ต้องอยู่กลางเลนนะครับ เวลาไปจอดนะครับ เวลาไปจอดติดไฟแดงให้เราชิดขวาไว้ เขาบอกว่าให้มีช่องว่างเพราะว่าคันอื่นมันก็จะมามาชิดซ้ายเราคนที่มาที่หลัง คนที่มาที่หลังต้องออกที่หลังคนที่มาก่อนให้ออกก่อนเขาบอกว่าเป็นมารยาท จริงๆแล้วใครจะออกก่อนก็ได้แต่ว่าเป็นมารยาทเขาบอกว่าใคร มาก่อนอยู่ข้างหน้าใครมาหลังอยู่ข้างหลังแล้วก็ปล่อยให้ข้างหน้าเขา จอดห้ามห้ามจอด เสมอกันนะครับเวลาจอดไฟแดงห้ามจอดเสมอกันคนมาก่อนต้องจอดข้างหน้าเลยนิดนึงแล้วก็รถยนต์ก็จะได้รู้ว่าเออหรือคันต่อไปก็จะได้รู้ว่าไอ้คันนี้มันจะออกก่อนคันที่มาทีหลังต้องเหลื่อมลงมานิดนึงนะครับนี่คือการจอดที่ไฟแดงนะครับ แล้วก็การ จอด บนถนนเขาต้องเอาหน้าออก ยางห้ามชนฟุตบาทอย่างนี้นะครับต้องเลยมานิดนึงเขาจะให้เราจอดด้วยแล้วก็อย่าอย่าไปชนอย่างเงี้ยให้ให้ออกมานิดนึงยางหลังนะยางหลัง ตอนนี้ฟุตอันนี้คือนี่นี่คือฟุตบาทนี่คือยางหลังต้องห่างประมาณนี้นะครับ พอเขาอธิบายเสร็จนะครับเวลาแซงเวลา แซงทุกครั้งก็เหมือนกับการสอบรถยนต์ก็คือต้อง ตีไฟเลี้ยวก่อนดูกระจกแล้วก็แหงนไปมองข้างหลังก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนแซงก็ต้องทำอย่างนี้ทุกครั้งให้เป็นนิสัยนะครับถ้างั้นเวลาเขาให้ เรานำหน้าเขาเนี่ยหลังจากที่เขาสอนเสร็จเนี่ยช่วงชั่วโมงแรกเนี่ยหลังจากนั้นเรานำหน้าครับ <laughs> เรานำหน้าเนี่ยโอ้มัน มันรู้สึกตื่นเต้นนะเพราะว่าเราต้องเอาประหม่าพอสมควรนะครับต้องตั้งสติดีๆพอเขาบอกให้เราเป็นคนนำแล้วก็เขาตามเนี่ยถ้าเราไม่คุ้นเคยไม่ซ้อมมาก่อนนี่แย่มากๆเลยนะครับตรงนี้นะครับ เขาบอกเราผ่านหรือไม่ผ่านก็ได้นะครับตรงนี้ให้ระวังดีๆถ้าไม่ผ่านเราต้องเสียเงินมาเรียนอีกรอบหนึ่งนะครับนี่คือให้ระวังตรงนี้ถ้าผ่านก็คือจบไปเลยนะครับก็จะได้ใบ มาเหมือนผมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูใบใบที่ผมผ่านนะครับเนี่ยใบผ่านก็ประมาณนี้นะครับ แต่ละรัฐก็จะมีใบออกมาไม่เหมือนกันแต่ต้องมีใบผ่านจากทางโรงเรียนมาจากนั้นครับ step สุดท้ายก็คือไปที่ ขนส่งครับ พอไปที่ขนส่งก็เจอปัญหาครับไอ้ไอ้ไอ้แปลนี่แหละ เออ ต้องเอาใบแปลมาด้วยตายแล้วเสียค่าแปลทั้งสามสิบเหรียญ ไม่ต้องไปแปลขับรถมอเตอร์ไซค์ไปขับรถ พี ซี เอ็กซ์ ของผมเนี่ยไปที่ขนส่ง สาขาอื่น บางสาขาอื่นเขาก็เข้าใจนะครับว่าใบขับขี่ไทยมันมีภาษาอังกฤษอยู่เงี้ย ก็ ไม่ไม่ทำสาขานั้นก็ไปทำอีกสาขาหนึ่งก็ได้มาก็จะได้ เป็นใบ O มาเลยนะครับจากจาก L เนี่ยกลายเป็น O ทันทีเลยก็ประมาณนี้นะครับถ้าเรามีใบขับขี่ที่ ไม่หมดอายุของเมืองไทยมาเราก็สามารถเปลี่ยนจาก L เป็น O ใน ตอนไหนก็ได้ที่เราไปเรียนกับโรงเรียนผ่านนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอเป็นปีนะครับพร้อมแล้วก็ไปสอบเราก็จะได้เปลี่ยนจาก L มาเป็น O เลยนะครับเหมือนกับของผมนะครับ เรียบร้อยแล้วครับการทำใบขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ประเทศออสเตรเลียเราจะทำจักรยานยนต์ก่อนก็ได้หรือจะทำรถยนต์ก่อนก็ได้ก็แล้วแต่ความพร้อมของเรานะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากที่ติดตามเดี๋ยวมีเรื่องอะไรดีๆก็จะมาเล่าสู่กันฟังในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ